ปัจจุบันพลังงานไฟฟ้าถือเป็นพลังงานที่มีความจำเป็น และมีความสำคัญกับการใช้ในการผลิตของทุกโรงงาน ซึ่งโรงงานอุตสาหกรรมหลายประเภทมีการใช้ความร้อนในกระบวนการผลิต และพบว่ามีอัตราการสูญเสียความร้อนโดยเปล่าประโยชน์ถึงร้อยละหกสิบ ด้วยเหตุนี้ นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม จึงได้คิดค้นออกแบบอุปกรณ์ที่สามารถเก็บเกี่ยวความร้อนที่สูญเสียไปในระหว่างกระบวนการผลิต มาสร้างเป็นพลังงานในการผลิตไฟฟ้า เพื่อหมุนเวียนความร้อนที่สูญเสียให้เกิดประโยชน์สูงสุด
เนื่องจากในประเทศไทยมีการใช้งานหม้อไอน้ำมากกว่า แปดพัน ลูกนะครับ พบว่ามีการสูญเสียพลังงานความร้อนโดยเปล่าประโยชน์สูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความร้อนเหล่านี้จะมีอุณหภูมิต่ำกว่า สองร้อย องศาเซลเซียส และประเทศไทยก็ยังมีแหล่งความร้อนที่เป็นน้ำพุร้อน หนึ่งร้อยสิบสอง ที่ ซึ่งมีอุณหภูมิ สี่สิบถึงหนึ่งร้อย องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้นเครื่องจักรกลความร้อนนี้สามารถนำพลังงานน้ำร้อนเหล่านี้มาผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าได้นะครับ เครื่องจักรกลนี้ใช้โลหะผสมจำรูป เอส เอ็ม เอ เป็นวัสดุหลักในการเปลี่ยนพลังงานความร้อนมาเป็นพลังงานทางกลและไฟฟ้า ทีนี้มาดูกันว่าโลหะผสมจำรูป เอส เอ็ม เอ คืออะไร เอส เอ็ม เอ นี้ย่อมาจากคำว่า Shape Memory Alloy เป็นโลหะผสมที่มีธาตุไทเทเนียม นิกเกิล และทองแดง มันจะจำรูปเมื่อสัมผัสกับความร้อนที่มีอุณหภูมิสูงกว่าจุดเปลี่ยนเฟสของวัสดุ เราคือที่อุณหภูมิ ห้าสิบ องศาขึ้นไป พออุณหภูมิจาก ห้าสิบ ปุ๊บ มันก็จะเริ่มหดตัวอย่างนี้นะครับ เราก็อาศัยแรงยืดหยุ่นของสปริงนี้มาออกแบบเครื่องจักรกลความร้อนที่มีวงล้อสองวงเยื้องจุด center กันเหมือนในรูปนี้ ซึ่งทำให้สปริงที่สัมผัสกับความร้อนมันหดตัว และพยายามเคลื่อนที่ไปหาจุดหดสุด ซึ่งอยู่เหนือน้ำร้อน และเมื่อสปริงตัวนี้เคลื่อนที่พ้นจากน้ำร้อน มันก็จะหยุดตัวทันที เนื่องจากมีการถ่ายเทความร้อนกับอากาศนะครับ
สำหรับการออกแบบเครื่องจักรกลความร้อนออฟเซ็ทแคร็งค์ผลิตไฟฟ้านี้ใช้หลักการเดียวกับสปริงทั่วไปคือมีการยืดหดของโลหะจำรูป เมื่อโลหะจำรูปพบความร้อนก็จะกลับคืนสู่สภาพเดิม และเมื่อมีจำนวนโลหะจำรูปที่มีจำนวนที่เพิ่มขึ้น ก็สามารถทำให้วงล้อหมุนเพื่อเป็นการผลิตพลังงาน โดยจะเริ่มต้นที่ความร้อนที่ ห้าสิบ องศาเซลเซียส และจะทำงานได้เต็มที่เมื่อความร้อนถึงระดับ แปดสิบห้า องศาเซลเซียส ซึ่งทางผู้พัฒนาได้มีการติดตั้งพัดลมด้านบนเพื่อช่วยระบายความร้อนและออกแบบแนวสปริงเป็นแนวเฉียงเพื่อระบายความร้อนเพิ่มเติมกำลังกลที่ได้จะถูกนำไปต่อเข้ากับระบบส่งกำลังเข้าสู่เครื่องกำเนิดไฟฟ้าในการผลิตกระแสไฟฟ้าต่อไป
พลังงานที่ปั่นนี้ก็เหมือนพลังงานที่จากโซลาร์นะครับ เราก็สามารถเอาไปเก็บที่แบตเตอรี่ หรือต่อตรงกับ กับ การไฟฟ้าอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับ ถ้ามันมีขนาดใหญ่ที่พอที่จะปั่นไฟได้
ก่อนอื่นเราเราก็ต้องมองโจทย์กันก่อนนะครับว่าพลังงานเนี่ยที่ที่เป็นน้ำพุร้อนในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ร้อยกว่าแห่ง นะครับ ซึ่งยังไม่ได้ถูกนำพลังงานส่วนนั้นเนี่ยมาใช้ประโยชน์อะไรเลย อีกทั้งเนี่ยในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยที่มีการใช้ boiler ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยคาดว่าจะมีมากกว่า แปดพัน ลูก ซึ่งก็เป็นพลังงานเหลือใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมเช่นเดียวกัน เราก็เลยเอาโจทย์ตรงนั้นเนี่ยนะครับมาคิดในการประยุกต์วัสดุนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมเนี่ยจบมาทางด้านวัสดุศาสตร์ ประยุกต์ระหว่างวัสดุให้ match กับในส่วนของพลังงานนะเพราะว่านักศึกษาของเราเนี่ยเป็นนักศึกษาที่เรียนอยู่ในหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์พลังงานนะครับ
สำหรับเครื่องจักรกลความร้อนออฟเซ็ทแคร็งค์ผลิตไฟฟ้าถือเป็นเครื่องต้นแบบของการนำพลังงานความร้อนมาหมุนเวียนในการสร้างกระแสไฟฟ้าไว้ใช้งาน นับว่าเป็นอีกหนึ่งพลังงานทางเลือกใหม่ที่มีนอกเหนือจากพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม แต่มีประสิทธิภาพที่สามารถใช้งานได้ในระดับโรงงานอุตสาหกรรม